สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อเอ Channel นะครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแบบเดือดๆเลยพี่น้องมา เหลารวมหรือว่าตำรวมทะเลนะครับผมมีปูม้านะปูม้าไข่ๆเลยพี่น้องนะแล้วก็หมึกสายนะครับผมหรือว่าหมึกกระเป๋านั่นเองมา แซ่บๆน้ำกันเลยพี่น้อง นี่นะครับ น้ำปลาที่ต้องเทไปแล้วโอ้โห ว้าว มาครับพี่น้องโอ้โห เพิ่งดูนะครับ แซ่บๆน้ำกันเลยครับผม พูนะหมึกสายห้อเป็นตัวๆเลยนะครับผม มาคำแรกแหกมันกันเลย อืม อืมปลาแดกนัวๆนะครับพี่น้องนะ โอ้ขาขนาดเลยครับ อืม อืมนี่ข้าวเหนียวผมนะครับมันเนี่ย พี่น้อง จำใส่ดูเข้ากันบ่ อืม ครับครับพี่น้อง อืม มึกใส่ตัวนี้ครับพูด อืม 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 อืมแซ่บมากเลยนะครับ อืม อืม ครับโอ้ แซ่บขนาดนัวๆ อืม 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 กินกับข้าวก็ได้เสยครับ อืม ครับ ปูม้าให้ไข่อืมพูดอะมือไข่มันพี่น้อง ว้าวโอ้โห เดี๋ยวนะขอตุยน้ำปลาแดกแก๊กหน่อย นี่เลยครับอืม อืม มันมาก อืม แซ่บอ่ะ อืม โอ้ใส่ข้าวพร้อมเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวครับ <laughs> จำเข้าไปน้ำปลาแดกเข้า อืม อืม แซ่บๆครับพี่น้องมึงดู อืม อืม อือหือ อืม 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 โอ้แซ่บพี่น้อง ครับดู อือหือ อืม หมึกสายก็แซ่บนะพี่น้องเนาะหมึกกระเป๋าครับ คำใหญ่ๆไปเลยครับ อืม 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 สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง ไข่มันนะครับเนี่ยอยู่ในกระดองมันเนี่ยครับ นี่ครับ ไข่ของปูครับเนี่ย อืม อืมมันขนาดมองนี่ครับพี่น้อง ไข่เยิ้มๆครับ โอ้โห อืม เข้าใจก่อนพี่น้อง จำใส่ก่อน อ๋อมาเฮายังไงอ่ะ อืม แซ่บๆครับ อืม ดูฟูครับเนี่ย อืม อืมนัวพี่น้อง อือหือ อู้แซ่บๆเลยครับ มื้อนี้ นี่ครับ อืม นะครับเอวปูไหม ไอตัวไข่ ปูม้าไข่พี่น้องอือ อือ อืม อืม